วันนี้เก็บงานนะครับ ก็เอาลูกหมูขัด ขัดให้เรียบก่อน แล้วก็เดี๋ยวทาสี โอเค หลังจากขัดเสร็จก็เริ่มทาสีนะครับ อันนี้โดยช่างใหญ่เราทำการอยากจะทากันเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสีทาบ้านนะ สีทาบ้านเบอร์นี้นะครับ พอดีผม ซื้อมาทาบ้านแล้วมันเหลือ เป็นสีทาบ้านก็มาทาไม้ ไม่รู้ทาได้ป่ะ ทาไปแล้ว <laughs> โดยช่างใหญ่ดูช่างใหญ่แล้วนะครับ เล่นใหญ่เลยครับ สนุกกันละ นี่ อันนี้ฝีมือเจ้านายนะครับ ไอ้เดี๋ยวเพราะความอยากทานะครับ นี่หนึ่งแถบ นี่ช่างใหญ่เป็นไงครับ วันนี้ทาสีรับเหมาจ้างค่าค่าแรงเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
ดูดิ ทาสีเสร็จแล้วนะครับ แห้งแล้วก็ประมาณนี้ครับ ก็ทาอันเล็กไปด้วย อันเล็กนี่อันเก่านะ อันใหม่นี่อันใหญ่ทำอันใหม่ทำมาสองอัน เสร็จแล้วครับ โอเค อันนี้ไม้กวาด ไม้กวาดหน้าบ้านครับผม นี่นะครับ ปัญหาเกิดนิดนึงนะครับ หลังจากเรามาจัดเรียงหลังบ้านแล้ว ผมมองแล้วมัน มันเหลื่อมกระเบื้องไป กระเบื้องนี่ยาว สี่สิบสาม เซนนะครับ เดี๋ยวเราวัดตัดใหม่ให้พอดีขอบกระเบื้องมันจะได้เป็นแนวเดียวกัน มันจะไม่กินพื้นที่มาก ก็เป็นเรื่องปกติครับ ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่ <laughs> โอเคครับ แต่มันเป็นเศษไม้อยู่แล้วไง อันนี้ เราไม่ได้วัดตั้งแต่แรกมันเป็นเศษไม้อยู่แล้วไง ผมมาถึงมามาใส่เลย เราไม่ได้วัด แต่รู้ว่ามันยาวประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นเศษเก่า โอเคครับ รู้เรื่องครับผม โอเคเลยครับ หลังจากตัดก็ เสมอกระเบื้องพอดี ถ้ายังไม่ตัดมันก็จะล้ำออกมาประมาณนี้ ดูดีกว่าเก่าหน่อยนะครับ พื้นที่มันก็จะ เข้าไปหน่อย โอเคครับผม เรียบร้อยครับ วิธีวัดตัดก็ไม่ยากนะครับ อ่า อย่างหน้าไม้ผมเนี่ย ความกว้างมันอยู่ที่ สิบ เซนพอดีเราก็แบ่งครึ่ง อย่างละ ห้า เซน แล้วก็ขีดเส้นไว้ แล้วก็ไปซ้าย ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ไปขวา ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็จะเป็น สี่สิบสาม เซนพอดี เราก็ตัดตรงที่ขีดเส้นนะครับ เพราะว่าเราเผื่อคุมเลื่อยไว้แล้ว มันก็จะพอดี สี่สิบสาม เซนนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ หลังจากตัดฐานมันก็จะ เป็นแนวเดียวกับบันไดนะครับ บันไดหลังบ้านจะไม่กินพื้นที่ ด้านหลังเราก็เอาไว้เก็บของได้นะครับ ไว้เก็บของ นี่ครับ จัดเรียงให้เรียบร้อย แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ งาน diy ผม โอเคครับผม